สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หลินจะมารีวิวครีมซองเซเว่นเนื่องจากชนีได้ทดลองการเป็นสิว
ทดลองการเป็นสิว
ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครีมซองของ Baby Bite เป็นเจลแต้มสิวและเจลลดรอยสิวในซองเดียวกันราคา สี่สิบเก้า บาทหลินไปลองตำมาใช้รู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย มันโอเคมากๆเลยสำหรับครีมราคา สี่สิบเก้า บาทที่ได้ถึง สอง อย่างในซองเดียวกันนะคะ เป็นราคาที่เราสามารถไปตำมาทดลองกันได้แบบสบายใจไม่ต้องคิดอะไรมาก เป็นขนาดทดลองที่สามารถทดลองได้แบบสบายกระเป๋าด้วย เดี๋ยวมาดูเนื้อครีมกันนะคะว่าเนื้อครีมเขาเป็นยังไง ฉีกครึ่งแบ่งกันออกมาเป็นสองซองได้เลย เป็นซองที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมาก และเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นเนื้อเจลนะ ไม่ว่าจะเป็นเจลครีมหรือเซรั่มเขาจะค่อนข้างซึมสู่ผิวเราได้ง่าย ซึมเร็วไม่มันไม่เหนอะหนะในส่วนผสมของตัวเจลแต้มสิวนะคะ ก็คือจะมีส่วนผสมของน้ำมัน ที ทรี Oil ที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะ แล้วก็มีส่วนผสมของกรดไซลิซาลิก ซึ่งจะช่วยเคลียร์ใต้รูขุมขน เคลียร์สิวอุดตันต่างๆนะคะ ไม่ให้เกิดที่เดิมซ้ำๆ เมื่อใช้เป็นประจำ ผิวของเราก็จะปราศจากสิวนะฆ่าเชื้อแบคทีเรียทำความสะอาดรูขุมขนนะคะ แน่นอนว่าเราก็จะไม่มีปัญหาสิวเรื้อรัง ปัญหาสิวอุดตันใต้ผิวหนังนั่นเองค่ะ ที่หลินได้ทดลองใช้หมดไปเกือบจะซองที่สองแล้วนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆเลยนะสำหรับผลลัพธ์คือจะเป็นไตๆบริเวณไหล่ผมตรงนี้นะคะ หลังจากที่หลินใช้เจลแต้มสิวตัวนี้ไปรู้สึกได้เลยว่า สิวไตๆยุบหายไปเลย ส่วนสิวอักเสบเขาก็คือช่วยได้ดีมากคือทาแล้วก็ยุบนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะทาเพื่อเคลียร์สิวอุดตัน ซึ่งเหลือน้อยมากๆแล้วกับบริเวณใบหน้าของหลินนะคะ หลังจากที่เราพูดถึงในส่วนของเจลแต้มสิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดถึง step ที่สองคือเจลลดรอยสิวบอกเลยว่าเมื่อใช้คู่กันตัวหลินเองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวเนี่ยคือจางหายไปเร็วมาก ด้วยสารสกัดที่เขามีมาในเจ้าตัวลดรอยสิวบอกเลยว่าก็ดีมากๆนะคะ มีสารสกัดจากต้นเลือดมังกร สารสกัดจากวิตามิน บี สาม วิตามิน อี และสารสกัดจากหอมหัวใหญ่ ซึ่งสารสกัดต่างๆ สารสกัดหลักๆที่เขามีมาก็จะช่วยเยียวยารอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวใช้คู่กันแล้วแบบเพอปลื้มสุดๆนะคะ
ปลื้มสุดสุดนะ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเจลของเขากันนะคะว่าเป็นเนื้อเจลลักษณะยังไง นี่คือลักษณะของเนื้อเจลที่ช่วยลดรอยสิวนะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อเจลแบบนี้แล้วก็ซึมง่ายเหมือนกัน หลังจากทาเจลแต้มสิวเสร็จเรียบร้อยก็คือทาเขาลงไปทับได้เลยนะคะ หลังจากที่ได้ฟังหลินรีวิวหลินเล่าถึงสรรพคุณนั่นนี่ของเจลแต้มสิวเจลลดรอยสิวเรียบร้อยแล้ว มาดูขั้นตอนการลงสกินแคร์ของหลินนะคะ ว่าหลินลงสกินแคร์อะไรยังไงบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าการที่จะทำให้สิวของเราหายสกินแคร์ต่างๆก็มีส่วนร่วมด้วยนะคะ มีส่วนร่วมกับเจลแต้มสิว มีส่วนร่วมกับเจลลดรอยสิว เราจะต้องเลือกใช้นะคะที่รัก เราจะได้ไม่เป็นสิวอีก โอเคปะจะเป็นคนที่ทาครีมในห้องน้ำนะคะ วันนี้จะมาลงสกินแคร์ให้เพื่อนๆดู เช็ดมืออีกรอบนึงเนาะ เพื่อความมั่นใจในความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นหลินก็จะ recheck ความสะอาดบนใบหน้าของหลินโดยการใช้สำลีที่ชุบน้ำเกลืออันนี้คือหลินทำแช่ตู้เย็นไว้เลยนะ ก็จะใช้น้ำเกลือเช็ดผิวแบบนี้ทุกครั้ง มันเป็นการ recheck ผิวหน้าของเรานะคะ ว่าเอ้ยมีความสะอาดหมดจด มั่นใจแล้วว่าสะอาดค่ะ ค่อยลงสกินแคร์กัน เห็นรอยสิวไหม ขั้นตอนแรกของหลินนะคะ ก็คือหลินจะใช้เจลว่านหาง บีบใส่ฝ่ามือ ทาบริเวณผิวหน้า เมื่อเจลว่านหางซึมเรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็จะตามด้วยเจลแต้มสิวตัวนี้นะคะ ก็จะแต้มลงไปในบริเวณที่เป็นสิว เนี่ยหลินจะเป็นสิวไตๆตรงไรผมตรงเนี้ย ตอนนี้ก็คือแบบสิวจะหายหมดหน้าแล้วแหละ ลูบๆคลำๆลงนะคะ จริงๆใช้สำหรับแต้มสิวอักเสบได้ด้วยนะตอนนี้ไม่มีตรงไหนอักเสบแล้ว แต่ตรงไหนที่มีอุดตันเล็กๆน้อยๆหลินก็จะแต้มๆนะคะ จะมีเม็ดๆ มันมองไม่เห็นอะเออ แต่จริงๆหน้ามันจะมีเม็ดๆอยู่เม็ดนึง ก็จะแต้มลงไปตามความสบายใจของเรานะคะ <laughs> เมื่อทาเจลแต้มสิวเรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็จะตามด้วยสเต็ปที่สองนะคะ เจลลดรอยสิวนะคะ ทาเฉพาะจุดหรือจะทาทั่วหน้าเลยก็ได้นะคะแต่ตัวหลินเองอะหลินทาทั่วหน้าเลยนะ ทำให้ผิวขาวใสขึ้นนะคะ หลินก็จะทาทั่วทั้งใบหน้าของหลินเลย ตัวนี้หลินก็จะทาลงไปบริเวณลำคอหลินด้วยนะคะ สเต็ปต่อไปก็คือการลงครีมกันแดด อันนี้ก็สำคัญมากนะคะ เพื่อนๆจะต้องใช้นะ ครีมกันแดด ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านเจอแค่แสงไฟก็ต้องใช้นะคะหลังจากนั้นหลินก็จะทา บี บี ครีมนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น บี บี ครีมที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวมัน ไปหามาใช้เลยนะ ของ บี เค ชอบมากอ่ะ เอ้ยลองแล้วแบบ เฮ้ยมันได้นะคะ มันได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลง บี บี ครีมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปแต่งหน้าแป๊บ อันนี้ก็คือขั้นตอนการลงสกินแคร์ลงครีมนะคะสำหรับตัวหลินเองเห็นไหม พอลง บี บี ก็มีความปกปิด ถ้าไม่ได้แต่งหน้าออกงานหรือไปไหนหลินก็จะ ลงแป้งฝุ่นทับลงไปนะคะ จบขั้นตอนในการดูแลผิวในช่วงกลางวัน กลางคืนก็คือหลินจะทำตาม step นี้ทุกอย่างยกเว้นไม่ทาครีมกันแดดและ บี บี ค่ะ ก็คือจะทาสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไปนอน ช่วงนี้คือสบายใจขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสิวหรือรอยสิวก็คือใกล้หายหมดแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ลองไปตามมาใช้กันดูนะสำหรับครีมแต้มสิวตัวนี้บอกเลยว่าแนะนำราคาดีแล้วก็ได้ตั้งสอง step บอกเลยว่าคุ้มมาก คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกความสวยไปแล้วค่ะ